สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบ เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับในรายการข่าวนี้นะครับ ผมก็จะนำข่าวการปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นในเมียนมามารายงานให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ ทางฝ่ายทหารพม่าผู้ก่อการร้ายนะครับ มีการส่งเครื่องบินรบทิ้งระเบิดน้ำหนัก ห้าร้อย ปอนด์ใส่ฐานทัพของกองทัพตะอาง TNLA ในพื้นที่ทางภาคเหนือของรัฐฉานนะครับ ส่งผลให้ฝ่ายทหารตะอางได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เมื่อในวันที่ เก้า เดือนมิถุนายนเมื่อวานนี้นะครับ ทางสื่อข่าวตะอางรายงานว่า เมื่อในช่วงเวลาประมาณ สี่โมงครึ่งนะครับ ทางฝ่ายทหารพม่ามีการส่งเครื่องบินรบ มาทิ้งระเบิดใส่ฐานทัพของทหารตะอางที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ระหว่างหมู่บ้านบ้านเปงนะครับ และบ้านปางตังในจังหวัดเมืองมีดทางภาคเหนือของรัฐฉานนะครับ ถึงมาในช่วงเวลาประมาณ ห้าโมงกว่านะครับ ฝ่ายทหารพม่าส่งเครื่องบินรบมาทิ้งระเบิด ห้าร้อย ปอนด์ใส่ฐานทัพของทหาร TNLA อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่งผลทำให้ทางฝ่ายทหารต่างได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตเป็นจำนวนมากด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งในเดือนมิถุนายนนี้เองนะครับ ทางฝ่ายทหารพม่าทิ้งระเบิดใส่ฐานทัพของทหารต่างแล้วไม่ต่ำกว่า สิบ ครั้งนะครับ การตกลงหยุดยิงกันนะครับ ที่ทางจีนเป็นตัวกลางนะครับ ก็ระบุเอาไว้ว่าทางฝ่ายกองทัพพม่านะครับ จะต้องไม่ไปทิ้งระเบิดใส่ทางฝ่ายทหารต่าง หรือว่าในเขตควบคุมของทหารตะอางนะครับ หรือว่าฝ่ายทหารพม่าจะไม่สามารถยิงปืนใหญ่เข้าไปในพื้นที่เขตควบคุมของทหารตะอางนะครับ ถ้าทำอย่างนั้นถือว่าผิดสัญญานะครับ อันนี้ก็ถือว่าฝ่ายทหารพม่าผิดสัญญาแล้วนะครับ นอกจากนี้นะครับ ทางสื่อข่าวในพื้นที่รายงานอีกว่าทางฝ่ายทหารพม่านี้นะครับ ตั้งใจที่จะทิ้งระเบิดใส่ในพื้นที่กลุ่มฝ่ายต่อต้านนะครับ หรือว่ากลุ่มพันธมิตรยึดครองนะครับ และตั้งใจยิงปืนใหญ่เข้าไปในพื้นที่ทางกลุ่มทหารตาง TNLA เขายึดครองนะครับ เพื่อทำลายสัญญาหยุดยิงที่ทางสองฝ่ายตกลงหยุดยิงกันไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นการกระทำของทหารพม่าผู้ก่อการร้ายนะครับ นอกจากนี้นะครับในพื้นที่รัฐยาไข่นะครับ ทางฝ่ายทหารพม่าก็มีการยิงปืนใหญ่บ้านเรือนของชาวบ้านได้รับความเสียหายและส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ทางสื่อข่าว พี พี ซี ได้รับข้อมูลจากชาวบ้านและกองกำลังฝ่ายต่อต้าน ว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ห้าสิบ รายนะครับ จากการโจมตีของทหารเมียนมาที่หมู่บ้านในรัฐยาไข่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ จริงๆแล้วทางกองทัพอารักันนะครับ รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า ร้อย คนนะครับ ชาวบ้านในพื้นที่บอกกับ บี บี ซี ว่าหมู่บ้านนี้ถูกทหารพม่าโจมตีเป็นเวลาสองวันครึ่ง โดยทหารพม่านั้นได้ปิดตาและทำลายพวกเขาพร้อมกับราดน้ำมันเบนซินที่กำลังลุกไหม้ลงบนผิวหนังและบังคับให้บางคนดื่มปัสสาวะของทหารอีกด้วยนะครับ ทางฝ่ายทหารพม่าผู้ก่อการร้ายนี้นะครับได้ตามล่าผู้สนับสนุนของกองทัพอารากันหรือ เอ เอ ซึ่งได้กลายเป็นหนึ่งในกองกำลังต่อสู้ชาติพันธุ์ที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในเมียนมานะครับ ทางรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือ เอ็น ยู จี นะครับซึ่งเป็นตัวแทนของรัฐบาลพลเรือนที่ถูกปลดกล่าวในคำแถลงการณ์นะครับว่าผู้ถูกทรมานอย่างรุนแรงและถูกสังหารไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเอ็ด คนนะครับซึ่งทั้งหมดมีอายุระหว่าง สิบห้า ปีถึง เจ็ดสิบ ปีนะครับอันนี้ก็เป็นการกระทำของทหารพม่าผู้ก่อการร้ายนะครับนอกจากนี้นะครับเมื่อหลายวันที่ผ่านมานะครับก็มีรายงานว่าฝ่ายทหารพม่านะครับได้ทิ้งระเบิดลงในกลางงานแต่งนะครับส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า สามสิบ คนด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นการกระทำของทหารพม่านั่นเองนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมาและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับสวัสดีครับ